สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ มาครับ วันนี้มีมาแบ่งปันกันเช่นเคยครับ วันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ ได้มาประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ฟอร์มสวยทุกองค์นะครับ ไม่เยอะแต่ฟอร์มสวยนะนะครับ อ่าท่านใดชื่นชอบนะครับ ลองชมลองพิจารณาดูครับผม กับช่องทางนี้นะครับ พระเครื่องภูธรออนไลน์นะครับผม เราเจอกันประจำนะครับผม อี พี นี้ก็ เก้าสิบ กว่าๆแล้วเนาะนะครับ จะเกือบร้อยแล้วครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเรื่อยมานะครับผม นะครับ พยายามสรรหาของดีๆเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับผม อ่า วันนี้ได้พิมพ์ใหญ่มาสามองค์ แล้วก็ฐานแซมนะครับ นะครับ ถูกใจยังไงก็ลองดูนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เด็ดเลยครับ นี่ องค์นี้ผมบุกมาหนักนะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี ผ้าอย่างนี้มันแท้ได้แล้วนะนะครับผม อ่า นะครับ พิมพ์ใหญ่ นี่ องค์นี้เด็ดเลยครับ นี่ครับ บุกของหวงมาเลยนะครับ นี่ แบบนี้ซื้อมาขายไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ นะครับ เก็บได้นะครับ ใส่ตลับทองเลี่ยมทองสวยๆดูหลังนะครับ เอฟ ซี อันนี้หลังนี่เด็ดเลยนะครับ ผมซื้อเพราะด้านหลังด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหลังนี่มีรอยขุดเนื้อเอาไปนะครับ ขุดเนื้อไป อ่า ไม่แน่ใจว่าเขาไปทำยาทำอะไรหรือเปล่านะครับ สมัยก่อนพระสมเด็จเนี่ยนะครับ นะฮะ เขาทำยาทำน้ำมนต์อะไรต่างๆนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เอฟ ซี นี่ วันนี้ให้ชมแบบจะจะชมกันนานๆนะครับ พระมีไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เอฟ ซี ชมกันนานๆนะครับผม นี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้นะครับ พิมพ์เป๊ะเลยนะครับ พิมพ์สวยมากๆนะครับ พระช้ำๆสึกๆ แต่ว่ายังยังสวยยังน่ารักนะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับผมนะครับ นี่ให้ชมกันนะครับ ชมแบบนี้กันก่อน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดู พิมพ์นะครับ ดูพิมพ์นะครับ เอฟ ซี พิมพ์ยังกับองค์ดารานะครับ นี่ พระจะเอียงเอียงตามตำราของพิมพ์ใหญ่เนาะนะครับ นั่งเอียงเอียงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนตัวผมดูแท้นะครับ แบบนี้นะฮะ ใครดูยังไงผมไม่ทราบนะครับผม นี่ครับ ผมก็ซื้อด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ นะครับ นี่ คือถ้าเราชอบส่วนตัวซะแล้วเนี่ย พระขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถที่จะ ผมสามารถที่จะขึ้นคอนะครับ ห้อยคอได้นะครับ เนี่ย ก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ว่าก็ลองมาแบ่งปัน เอฟ ซี ดูนะครับ เผื่อถูกใจท่านใดนะครับ ถ้าสู้ราคาผมมีกำไร ก็แบ่งได้นะครับ แต่ขอราคา ดีๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพระฟอร์มแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ เอฟ ซี นะครับ พระเก่าเก็บแบบนี้นะครับ จัดว่าเด็ดเลยนะครับองค์นี้นะครับ นะฮะ นี่ นี่ครับเจ้าของก็โกหลุดนะนะครับเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเขาเพิ่งหลุดไปองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ข่าวว่าหลุดไปแล้วก็ ไปต่อมือกัน หลายแสนแล้วก็มือสุดท้ายหลักล้านเลยนะครับ มือสุดท้าย ไปหลักล้านหลายล้านเลยครับเขาก็เลยกลัวหลุดอีกนะครับอันนี้เขาเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับ ค่อนข้างห่วงเลยคราวนี้ นะครับผมก็เลยต้องบุกมันหนัก นะครับมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะฮะบางทีผมก็ไม่ได้เชื่อนิยายนิทานอะไรมากมายนะจริงไม่จริงผมไม่ทราบผมไม่ได้เชื่อ เท่าไหร่นะผมเชื่อในสายตาเชื่อในพระองค์นั้นๆมากกว่านะครับอย่างองค์นี้ผมได้เห็นผมถึงเชื่อนะครับ องค์อื่นผมไม่เห็นผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับอ่านะฮะ แต่เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรเนาะนะครับ อ่าเราไม่เห็นเราไม่รู้ก็ใช่ว่าจะไม่จริงหรือว่าจะจริงเสมอไปนะครับ เรียกว่าฟังหูไว้หูนะครับผมนี่ครับ เชื่อในสิ่งที่มองเห็นดีกว่านะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันนะครับเชื่อในปัจจุบันนะครับ อดีตก็คืออดีตอนาคตก็ยังมาไม่ถึงนะครับผม อยู่ที่วันนี้เรา ทำให้ดีที่สุดหรือยังนะครับ อ่านะครับ เป็น คติประจำใจของผมนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพิมพ์ถูกนะครับถูกพิมพ์แล้วแหละพระนะถูกพิมพ์ละ เนื้อ เก่าได้ไหม เก่าได้นะครับเก่าได้อายุเลยนะครับ เอฟ ซี สึกธรรมชาติ นะครับสึกธรรมชาตินี่ผมล้างแล้วนะครับตอนแรกนี่โหขึ้นมันมากๆเลยนะฮะ นี่ผมล้างนิดหนึ่งนะครับให้คราบมันออกนะครับเพื่อให้เห็นพิมพ์ทรงเห็นมวลสารแบบชัดเจนนะครับนะฮะ คือเราต้องการความชัดเจนนะนะครับ ไม่หมกเม็ดไม่หมกเม็ดนะครับพระสมเด็จต้องชัด เนื้อต้องเห็นชัดนะครับสไตล์ผมเล่นเนาะ นี่ครับคราบก็แบบนี้นะครับนี่คือล้างไม่ออก นะครับ ผมล้างไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะชมกันเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี วันนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเนาะ ชมกันสบายๆอ่านี่ครับ มีคราบจากการใช้นะครับพระนี่จะหนึกๆนุ่มๆเน่าๆแล้วล่ะฮะ เอฟ ซี นะครับ ดูมวลสารนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ โอ้เด็ดเลยนะครับชมด้านข้างครับ ด้านข้างความเก่ายังคงอยู่นะครับ เอฟ ซี อันนี้คือล้างไม่ออกนะครับ ความเก่าแต่ดั้งแต่เดิมนะครับนี่ฮะ อันนี้ถือว่าเป็นจุด พิจารณานะฮะจุดการตัดสินใน จุดจ่ายตังค์เหมือนกันนะครับด้านข้างนี่นะเห็นไหมความเก่า นี่ครับ นี่ครับ นี่เด็ดเลยนะครับ นี่ ความเก่าที่หมักหมมอยู่นะครับด้านข้างๆนะครับผมนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะบอกราคานะครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆ <coughs> ขออภัยครับ ดำๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นรักหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นคราบอะไรสักอย่าง นะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ด้านข้างนี่จัดว่าเด็ดเลยครับ เอฟ ซี นะครับ หลังยิ่งเด็ดกว่านี่ เห็นหลังนี้โอ้โหนะครับ พระยิ่งดูยิ่งดีนะครับ นะไม่รู้ว่าจะดูยังไงนะครับ เอฟ ซี ด้านหลังนะครับความเก่า ธรรมชาติดีนะครับพระนี้น่าจะเลี่ยมเปิดหลังสมัยเก่าๆแรกๆนะฮะเจ้าของเดิมๆนะครับ มีการขุดเนื้อเอาไปใช้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับ นี่มีร่องรอยการขุดเนื้อออกไปนะครับ เนื้อนี่โอ้โหนะครับเนื้อแบบไม่ใช่พระเกฮะ นะครับ เอฟ ซี แบบนี้เกก็ต้องซื้อเนาะนะครับ เนื้อดีมากๆนะครับอ่ะแล้วแต่มุมมองนะในนี้คือมุมมองของผมนะครับ อ่านะครับ เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ ความเชื่อแต่ละแต่ละท่านนะครับนี่ นี่เนื้อนะครับเนื้อในส่วนที่ยังสมบูรณ์นะครับ นี่ตรงนี้ก็คือถูกขุดหายไปนะครับ นี่ครับบึกเลยครับ เอฟ ซี มีมวลสารเนื้อจัดนะครับจัดจ้านมากๆนะครับ นี่ฮะตังอิ้วที่ดันตัวขึ้นมานะครับจากความเก่า นะครับ อ่า นี่ครับ จัดว่าเด็ดนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ น่า ผมชอบ โดยส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับด้วยพิมพ์ด้วยเนื้อถือว่าครบสูตรแล้ว เอฟ ซี นะครับ สมเด็จก็มันจบที่สองอย่างนี้นะฮะหนึ่งพิมพ์สองเนื้อนะครับความเก่าธรรมชาติ นะครับตรงนี้ตัดเห็นไหมฮะ เนี่ยตัดขอบเห็นไหม นี่รอยตัดรอยกด อ่านี่ขอบแม่พิมพ์นะครับอยู่แค่นี้แต่ว่าตัดแล้วมีเนื้อปิ้นออกไปนะครับเห็นไหมฮะ นี่ มีปลิ้นออกนะครับ องค์นี้นะครับผมซื้อมาค่อนข้างแรงครับ เอฟ ซี นะครับไม่รู้ว่าใครจะชอบเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมซื้อมาแรงนิดหนึ่งนะครับ ใครชอบเหมือนผมลองดูนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใครชอบลองดูนะครับแบบนี้นะครับ ผมขอเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เอฟ ซี นะครับผมซื้อมาแรงนะครับองค์นี้ นะครับ อ่านะครับ เอฟ ซี ลองดูนะครับถ้าถูกใจ ถูกใจ หรือไม่ถูกใจยังไงลองชมดูนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเนาะนะครับ ผมขอเปิดที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับคือ คือคือซื้อมาแรงจริงๆตรงนี้นะครับนะครับ อ่า ใครที่ใจตรงกันกับผมนะครับแคปหน้าจอนะครับผมแคปหน้าจอแล้วคิดว่าซื้อได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ต่อรองกันนะครับไม่ได้เน็ตนะราคาผมไม่ได้เน็ตนะครับแต่เปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับผม พระองค์นี้ไปได้ถึงหลักแสนนะครับ เอฟ ซี นะครับ อยู่ที่มือแล้วครับ นะครับใครมีลูกค้าดีๆหรือมือดีๆนะครับผมว่าไปได้ถึงหลักแสนตรงนี้นะครับ ด้วยฟอร์มพระนะครับผมเปิดแค่ สองหมื่นห้าพัน ครับถือว่าไม่แพงนะครับ ทักมาครับผมแคปหน้าจอและทักมานะครับ อ่ะมาถึงองค์ที่สองของ อี พี นี้นะครับ มีน้อยนะครับแต่ แต่เน้นเน้นเน้นนะครับผมอ่า องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่แต่เป็นน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ เอฟ ซี เนื้อดีมากๆครับนี่เห็นไหมด้านหลังมีการยุบตัวเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับพระบางๆนะครับ นี่พระไม่หนานะครับ เนื้อจัดนะครับ นี่ พิมพ์โอเคเนื้อได้นะครับบางขุนพรหมก็จะประมาณนี้นะครับ แก่ปูนนะครับมวลสารน้อยแต่เนื้อนี่นุ่มหนึกแกร่ง อ่าส่องให้ชมเลยครับผมนี่ เนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี นี่ เห็นไหมครับมันมาก เห็นไหมฮะ เป็นปูนแกร่งนะครับแกร่งแต่นุ่มนะครับอ่า นี่ครับ บางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่อันนี้ทุนผมมาไม่สูงเท่าไหร่ ก็จะแบ่งปัน เอฟ ซี ในราคาที่เบาๆได้นะครับ อ่าองค์ไหนสูงทุนมาสูงก็ต้องนะครับต้องว่ากันตามทุนนะครับ เอฟ ซี ไม่ว่ากันเนาะนะครับ นี่ นี่ครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับน่ารักองค์นี้สวย ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี พระไม่หักไม่ซ่อมเนื้อตัวจริงสวยมากครับนุ่มตานะครับแต่แกร่ง อ่ะชมด้านข้างครับ พระนี่ก็แปลกนะแกร่งแต่นุ่มเออนะครับ ไม่กระด้างนะครับ อ่า อ่า แกร่งแต่นุ่มนะครับชมด้านข้างครับผมเนี่ยเห็นเนื้อไหมครับ เอฟ ซี นี่ โอ้ นี่ฮะ นี่ เนื้อสวยนะครับตัวจริงนี่โหส่องเพลินเลยนะครับ พระมีความเด่นนะครับผม นี่ครับ คือพระมีเสน่ห์นะครับเราเห็นปุ๊บนี่เฮ้ยสะดุดตานะครับ ยิ่งได้ส่องนี่เออมันซึ้งตาดีนะครับเห็นไหมฮะ มวลสารไม่เยอะแต่เนื้อสวยนะครับเออ ด้านหลังยิ่งดีนะครับหลังนี่ยุบตัวนะฮะ ยุบตัวเป็นแอ่งนะครับขอบเป็นกระด้งเลยครับ นะครับ ยุบตัวเห็นไหมฮะ นี่เห็นปูนไหมครับ ปูนนุ่มๆนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมฮะ ความเก่านะครับธรรมชาตินะครับดูนะครับผม อ่า เอฟ ซี หลายท่านน่าจะเก่งกว่าผมนะ นะครับซื้อผ้าบ่อยๆเนี่ยนะครับ และนั่งส่องบ่อยๆก็จะมีตัวเปรียบเทียบนะครับผม อย่างผมนี่ซื้อมาแป๊บเดียวขายไปแล้วนะครับบางที บางองค์ได้ส่องแค่แป๊บเดียวนะครับไม่ได้ทันได้จำแต่ เอฟ ซี ซื้อไปเนี่ยฮะได้เปรียบเทียบได้จำนะครับได้ ความรู้ได้หลายๆอย่างนะครับ ก็หลายท่านก็เก่งไปแล้วนะครับ นี่ เป็นระดับเซียนกันก็เยอะนะครับ แอบมาซื้อนะ <laughs> ผมขายหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นใครนะ นะครับไม่เลือกนะครับมีกำไรผมก็ขายนะครับ พิมพ์ใหญ่บางพรมองค์นี้นะครับ เอฟ ซี น่ารักนะครับถือว่าน่ารักนะครับองค์นี้นะครับ ราคาก็มาพอสมควรนะครับ เอาเปิดที่ แปดพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ เอฟ ซี พระน่ารักนะครับพิมพ์ทรงสวยนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอและทักมาครับผมอ่า อ่ะมาถึงองค์นี้นะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่ผมดูเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยเดิมๆออกโซนเหลืองๆนิดๆนะครับเหลืองแบบไข่ไก่ ชมเลยนี่ เนื้อนี่สวยนะฮะนั่นเนี่ยนี่มีมวลสารนะครับเห็นดีๆนะครับดูดีๆนะฮะตามในซอกในหลืบ มีมวลสารเป็นก้อนๆนะครับแต่ผ้าสวย นี่มาแบบนี้เลยผมยังไม่ได้ล้างไม่ได้เลยนะเห็นองค์นี้นะครับไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างดีๆผมว่านุ่มสวยเลยครับนี่ครับ นี่ คนละโซนกับสององค์เมื่อกี้นะครับ เนื้อคนละโซน นี่ครับ เป็นพระสวยอีกหนึ่งองค์นะครับมีคราบฝ้า คราบปูนคราบอ่าเขาเรียกคราบแป้งขึ้นหน่อยๆ นะครับเห็นหน่อยๆนี่ พิมพ์ก็โอเคนะนะครับพิมพ์สวยน่ารักนะฮะ นี่ครับ พิมพ์จัดว่าน่ารักดีนะครับ อืมด้านข้างครับผม เก่านะครับนี่ธรรมชาตินะพระมี แบบลั่นๆเหมือนกันนะแต่ไม่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับดูเนื้อนะครับ เนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี นี่ ดูให้ชอบครับผมทุกองค์นะครับดูให้ชอบก่อนนะครับผม ดูให้ชอบนะครับแล้วก็ค่อยทักมานะครับ ราคาผมเปิดไปให้แล้วนะครับอยู่ที่ใจท่านนะครับว่าจะซื้อเท่าไหร่ ชมด้านหลังครับผม วันนี้เอามาไม่เยอะนะครับ แต่เน้นๆนะครับผมสวย เนื้อดีทุกองค์นะครับเนื้อดีทุกองค์วันนี้นะครับ นี่ครับมวลสารนะครับ วันนี้เนื้อดีพิมพ์สวยทุกองค์นะครับ นี่แม่ พระมีมวลสารนะครับ เอฟ ซี อันนี้ผมตีเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนาะนะครับ อ่าใครจะดูยังไงก็แล้วแต่นะครับองค์นี้เปิด หกพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับเปิดทุนมาไม่แพงนะครับพิมพ์สวยนะ หกพันห้าร้อย บาทครับผมลองดูนะครับแคปหน้าจอและทักมาคุยกันครับผม อ่ะมาถึงองค์ที่สี่เป็นฐานแซมวรคัง องค์นี้ก็น่ารักนะครับสวยนี่องค์นี้พระสวย นี่ แห้งๆหน่อยนะครับเหมือนพระแบบ เก็บ ดีนะครับ นี่ครับพระสวย นุ่มๆแห้งๆนะครับบอกไม่ถูก นี่ฮะ อืม นี่ครับ มีเม็ดขาวเป็นก้อนๆกันนะครับเห็นไหมฮะ อ่าผมว่าต้องโดนใจใครๆหลายคนนะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์เนื้อนะครับ โอเค ให้ผ่านนะครับ ฐานแซมครับ ฐานแซมวัดระฆังฐานแซมเขาว่าแซมเงินแซมทองนะครับพูดติดปากกัน นะครับ ความหมายดีนะครับฐานแซมนะครับ ความหมายดี ฐานแซมวัดระฆังนะครับดูให้ดีๆดูให้ชอบก่อนนะครับ เอฟ ซี ชมด้านข้างครับ ข้างก็สวยนะนะครับ นี่ อ่า เด็ดอยู่นะครับตรงนี้จะว่าเป็นพระสวยนะครับ เอฟ ซี นี่ นี่ครับ อืม ด้านหลังนี่สวยเลยครับนี่ นี่ครับหลัง นี่ เขาเรียกหลังสังขยาหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะครับ อืม แบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าโดนใจใครลองดูนะครับผม มียุบมีแยะนะครับหลังนะครับ อ่า นี่ครับ <coughs> ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ฐานแซมวัดระฆังครับผม ตรงนี้เปิด แปดพันห้าร้อย ครับผม เอฟ ซี นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทครับ ใครชอบลองดูนะครับแคปหน้าจอและทักมานะครับพิมพ์สวยนะครับตรงนี้ อ่ะมาถึงหลวงพ่อเงินนะครับมีมาองค์เดียววันนี้นะครับ อันนี้บ้านเดียวกับสมเด็จองค์แรกนะนะครับตรงนี้บ้านเดียวกันขอแบ่งมา พิมพ์ A นิยม A เก่าดีนะครับ เอฟ ซี มีแร่เต็มองค์เลยครับ นี่ส่องให้ชมนี่ก้นสวยด้วยครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่เห็นเม็ดแร่ไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ นี่ตรงหน้าผากเหนือหัวคิ้วไปนะครับเห็นไหม มีเม็ดแร่นะครับผมนี่ นี่ นี่ครับเม็ดแร่ดำๆนี่ครับ นี่แขนก็มีเนาะนะครับ เนื้อก็สวยแห้งๆนะครับเป็นพิมพ์ A นะครับนิยม A นี่ นี่ครับมีเม็ดแร่ เก่านะครับผม นี่มีตาพระอินทร์ชัดเลยฮะเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับตรงหน้าแข้งเห็นไหมเหนือหน้าแข้งนะเรียกตาพระอินทร์นะครับเป็นตำหนิในพิมพ์ของพิมพ์ A นะครับผมพิมพ์ A พิมพ์ A ก็คือเรียกกันว่าพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งนะครับก็คือจะไม่เห็นนิ้วมือ นะครับแต่ก็ชายเรียกชายห่าง ชายจีวรสองเส้นตรงล่างสุดเห็นไหมข้อมือเนี่ยจะเป็นห่าง จะไม่ติดกันนะครับสมัยก่อนเรียกชายห่าง นะครับตอนหลังมาแยกเป็น เอ บี A ก็คือไม่มีมือไม่มีนิ้วมือแล้วก็มีตาพระอินทร์นะครับ เรามีสองติ่งนี่นะตรงปลายเท้าอย่างเงี้ย ปลายเท้าตรงหน้าแข้งนี่ครับ อันนี้คือตำหนิในแม่พิมพ์ของพิมพ์ A นะครับผมถ้า B ก็จะมีนิ้วมือแล้วก็ไม่มีตาพระอินทร์แล้วก็ไม่มีตรงสองติ่งตรงปลายเท้านะครับแล้วก็ชาย จีวรสองเส้นเนี่ยจะติดเป็นแนวนอนนะครับจะไม่ห่างกันนะครับแน่ เอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ของสองพิมพ์นี้นะครับ นี่ นี่ครับ ด้านข้างด้านหลังนี่ เห็นเม็ดแร่ไหมครับ เอฟ ซี พระเนื้อสวยนะครับผ่านการล้างมาบ้างนะครับธรรมชาตินะครับแต่ความเก่าดูในซอกนะครับย่นย่นนะครับ ในซอกยังคงมีคราบเบ้าอยู่นะครับเห็นไหมความเก่า ความเก่าจากในซอกยังอยู่นะครับล้างไม่ออกนะพวกนี้นะครับคราบเบ้า คราบเบ้าที่ ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ นี่ นี่ พระเนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี แต่ผ่านการล้างมาบ้างนะครับเม็ดแร่เห็นนะครับ ก้นสวยนะครับนี่ใต้ฐานนะฮะ นี่มีเม็ดแร่ด้วยครับ นี่ จัดว่าเป็นพระที่น่ารักนะครับพิมพ์ดีเนื้อได้นะครับ เอฟ ซี ก็จบเหมือนจบที่สองอย่างเหมือนกับพระสมเด็จแหละครับนะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์เนื้อธรรมชาติสามอย่างนะครับ พิมพ์ได้พิมพ์ดีเนื้อได้ ธรรมชาติดีก็จบนะครับเล่นกันสองอย่างสามอย่างนี่ครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับไม่เยอะแยะนะครับนะครับอย่าไป อะไรเยอะแยะนะครับมันจะเล่นกันไม่ได้เนาะนะครับ <laughs> ถ้าไปเยอะแยะตามเซียนมากแล้วก็ปวดหัวนะมันก็หาไม่ได้อย่างเขาสุดท้ายก็ต้องไปซื้อพระเขานั่นแหละครับนะครับ ก็โดนเป็นล้านนะฮะ นี่ครับเอาแบบสบายสบายดีกว่าเนาะนะครับเอาที่ชอบดีกว่า นะครับ นะครับนี่ อ่ะลองดูครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับ เปิดเท่าไหร่ดี หกพันห้าร้อย พอ เอฟ ซี นะครับแหมเกือบลืมบอกราคาคุยเพลิน พิมพ์ A นิยม A หลวงพ่อเงินวัดบางคลานตรงนี้นะครับแบบนี้เลยครับ หกพันห้าร้อย บาทครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอและทักมานะครับอ่า ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ อี พี นี้ก็นะครับประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับมีมาประมาณนี้ก็คุยกันบ้างนะครับ สนทนาปราศัยกันบ้างนะครับ ไม่เน้นขายอย่างเดียวเนาะเน้นคุยกันบ้างนะครับ เอฟ ซี นะครับชอบแบบไหนยังไงนะครับ อ่ะลองดูนะครับใครชอบแบบไหนก็แคปหน้าจอราคาผมบอกไปแล้วเนาะนะครับ ชอบแบบไหนยังไงราคาไหวเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับไม่เหลือบากกว่าแรงก็แบ่งกันนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเนาะนะครับแล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมนะ โชคดีครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับผมลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับผมขอบพระคุณทุกทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ